พระปิดตาเนื้อนวโลหะ หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี ออกวัดอินทรวิหารกทม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็เป็น วัตถุมงคลที่ปลุกเสกพิธีใหญ่ ที่วัดอินทรวิหารกทม ซึ่ง มีพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังในยุคนั้นร่วมพุทธาภิเษก หลายองค์ที่บันทึกไว้ก็คือมีเจ้าคุณอินทรสมาจารย์เงิน เจ้าวาดวัดอินทรวิหารกทม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อเต๋คงทอง หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อเสงวัดบางนา แล้วก็อีกสองรูปก็คือหลวงปู่คำมี วัดถ้ำขวาสวรรค์แล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี สังเกตดูนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีเนี่ยในทุกๆรุ่นนะครับ ที่จัดสร้างในกทมหรือในงานพุทธาภิเษกต่างๆก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่จะมีหลวงปู่โต๊ะ มาร่วมพุทธาภิเษกด้วยทุกครั้งวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็เป็นวัตถุยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่ง นะครับซึ่งลักษณะรูปทรงแล้ว เป็นพระปิดตาที่มีความสวยงามนะครับในเอกลักษณ์ของ การจัดสร้างจริงๆอันนี้ถ้าเป็น รูปหล่อแบบเปลือยนะครับจะมีตอกโค้ดอุนะครับที่ บริเวณด้านข้างนะครับแต่อันนี้เป็นเลี่ยมทองก็ มองจะมองไม่เห็นนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยมีเนื้อทองคำนะครับ ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าสร้างไว้กี่องค์นะครับแต่ว่า เนื้อเงินเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ แล้วก็เนื้อนวโลหะแบบนี้นะครับสร้างไว้สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์ไม่มีเนื้อทองแดงนะครับมีแค่สามเนื้อนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีเนี่ยในเรื่องของชนวนมวลสารแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าทุกๆรุ่นของหลวงปู่คำมีเนี่ยท่านจะพิถีพิถันมาก ในเรื่องการจัดสร้างแบบดีนอกและก็ดีในนะครับซึ่งชนวนมวลสารดีผู้ปลุกเสกต้องดีเพราะว่าหลวงปู่คำมีเนี่ยท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าซึ่งมี ครูบาอาจารย์ ชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ยึดตามแบบแผนหรือว่าตามแบบตำรับตำราโบราณเป็นที่ตั้งส่วนใหญ่หลวงปู่คำมีจะได้เป็นประธานในการปลุกเสกวัตถุมงคลหลายๆรุ่นหลายๆวัดเพราะว่าท่านมีความเชี่ยวชาญ ในเรื่องพิธีกรรมนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้ จำนวนการสร้างไม่เยอะ แล้วก็ พิธีการปลุกเสกก็ดีอนาคตน่าจะ นิยมอย่างแพร่หลาย มากขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพระดี อีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ